อันนี้เขาเอาไปเอามาห้ามาชุบสีมาย้อมสีแล้วจ้า
ค่ะ
อ๋อ
สีแล้ว
อ๋อกว่าสิได้แต่ละแถว นี่ตำสา ผืนหนึ่งจะต้องมี หนึ่งคนตามหนึ่งคนสอดแม่นบ่จ้า อืมอันนี้ก็ นี่ก็จะเป็นคู่ไผคู่มันแม่นบ่แล้วแต่ละ สอดผู้หนึ่งตำผู้หนึ่ง นี่วิธีการสอดเป็นไม้ยาวๆ อ๋อ ปกติแล้วอันนี้เป็นอันเดียวกันกับที่ทอผ้าป่ะคะ อันเนี้ย
บ่บ่บ่แม่นลูกกับพัน ทอผ้าต่างหากเด้อนั่นกี่
อันนี้เขา เขาหามาแต่ไสซะอันเนี้ยมีชูบ้านบ่
อันอันนี้มันเป็นโครงการเนาะลูกโครงการของผู้ใหญ่บ้าน โครงการของผู้ใหญ่บ้านพามเฮ็ด กระโดดเลยล่ะ
โครงการรัฐสนับสนุนมาแม่นบ่อ๋อ
โครงการรัฐสนับสนุนมาแต่กี้ล่ะ
นี่ก็ อันนี้ก็อีกสีหนึ่ง อีกสีหนึ่ง
คนละลาย
คนละลายคนละสี
สีเดียวกันน่ะลูกค่ะคนละลาย
อ๋อเป็นคนละลายอีก อันนี้ก็อีกคู่หนึ่ง เว้าดังก็มูคู่นะ <laughs> อ๋อนี่ก็มี อันนี้หลายสี นี่หลายสี คันผิดลายนี่โทษผู้สอดแม่นบ่
สามเส้น
อันนี้อันนี้กับอันนั้นลายเดียวกัน
คนละลายเบิดหรอกลูกคนละลายคนละอันนี่ล่ะ
อันนี้ลายเดียวกัน
ลายเดียวกันเลย คนละลายเก็บแต่มันลาย
อือหือ โอ้ อันนี้คือยาวก็มู
สาดยาว
เฮาก็เอายาวจังซี่เลยแม่นบ่
จ้า
เพราะอิหยังต้องต้องมีอันยาวอันสั้น
เพราะว่ามันปูยาวศาลาเฮาได้
อ๋อปูบนศาลาได้เลย
เออค่ะ
โอ้ได้เบิดนี้จากเมตรสิบ
จักน่าก็บ่รู้คือกัน
ได้อยู่ บ่ว่าสิบกว่าพุ่นล่ะ
สิบสองแล้วเนาะ โอ้อันนี้ เสื่อยาว โอ้นี่สอด
สามสี่ผืนพุ่นแล้วล่ะเออต่อกัน
ผู้สอดก็ต้องมีสมาธิด้วยเนาะเพราะว่ามันสิเป็นลายเป็นลายมันบ่
เออ อ่า ความจำดีแหละผู้สอดกะ
บ่แม่นบ่บัด
อืมยังว่ามันแม่นบ่
<laughs>
เก่งผู้ใดมันสอดไหลได้มันจักดี มันเฮ็ดบ่ได้ได้แต่ตำ
โอ้อันนี้ยาวประมาณเบิ่งจากสายตาคร่าวๆประมาณสิบสอง สิบสองเมตร โอ้ อันนี้ เสื่อยาว เป็นบุญที่หนึ่งกะ มาร่วมใจร่วมแรงร่วมใจกัน ตำเสื่อตำสาดนะ อันนี้สำหรับยาวปูยาวไว้บน ศาลาได้ พ่อแม่พี่น้องนั่งนำกันบนศาลา